รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
กระบี่ เมืองน่าอยู่ ผู้คนน่ารัก กระบี่เป็นจังหวัดหนึ่งในภาคใต้ของประเทศไทย เป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงในกลุ่มจังหวัดอันดามัน มีแหล่งท่องเที่ยวสวยงามหลายแห่ง หาดทรายขาว น้ำทะเลใส ปะการัง ถ้ำ และหมู่เกาะน้อยใหญ่กว่าร้อยเกาะ ที่กำลังรอทุกคนเดินทางกลับมาอีกครั้ง กลับมาเยือนกระบี่อีกครั้ง การเดินทางครั้งต่อไป เลือกมาท่องเที่ยวกระบี่กันนะคะสวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดกระบี่ ขวัญมีภารกิจเร่งด่วนต้องเดินทางมาจังหวัดกระบี่ หลังปฏิบัติภารกิจเสร็จก็ต้องเดินทางกลับภูเก็ต แต่วันนี้ขวัญจะชวนทุกคนเดินทางกลับพร้อมกัน เส้นทางกลับบ้านของขวัญในครั้งนี้จะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้าง ขวัญจะแวะกิน แวะเที่ยวที่ไหนบ้าง ทุกคนจะได้ร่วมเดินทางไปกับขวัญตลอดเส้นทางเข้าเขตจังหวัดภูเก็ตเลยค่ะมากระบี่รอบนี้ขวัญมองหาโรงแรมห้องพักที่ได้รับมาตรฐานชาพลัส เพื่อความปลอดภัย และเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับขวัญว่า การเดินทางแต่ละทริปจะปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ความปลอดภัยด้านสาธารณสุขเริ่มตั้งแต่หน้าโรงแรม จะมีเครื่องวัดอุณหภูมิอัตโนมัติ เจลแอลกอฮอล์และจุดเช็คอินหน้าเคาน์เตอร์ มีกระจกกั้นระหว่างนักท่องเที่ยวและพนักงานต้อนรับด้วยค่ะส่วนในห้องอาหารจะมีพนักงานห้องอาหารคอยต้อนรับตามมาตรการของชาพลัส และมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ทุกอย่าง ตั้งแต่เว้นระยะห่าง วัดอุณหภูมิ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ จากนั้นพนักงานจะแจกถุงมือตักอาหารให้กับทุกคน เพื่อลดการสัมผัสภาชนะในการตักอาหาร และขณะตักอาหารต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งด้วยนะคะ
มาทานอาหารเช้ากันนะคะ โรงแรมประจำจังหวัดกระบี่จะมีมาตรฐานชาพลัสหลายโรงแรมนะคะ อย่างที่นี่นะคะนี่ สวัสดีค่ะ
วัดอุณหภูมิแล้วก็ล้างมือได้เจลนะคะ
วัดอุณหภูมิก่อนนะคะ แล้วก็จะมีเจลแอลกอฮอล์นะคะ นี่ค่ะ ล้างมือเรียบร้อย
รบกวนสวมถุงมือทุกครั้งเวลาจับอุปกรณ์กลางนะคะโดยเฉพาะอยู่ที่ไลน์บุฟเฟ่ต์แล้วก็รบกวน
อ๋อ
สวมหน้ากากทุกครั้งเวลาอยู่ที่ไลน์บุฟเฟ่ต์นะคะ
ค่ะ มาตรฐานชาพลัสนะคะ เมื่อเข้ามาในห้องอาหารนะคะ ก็จะได้รับถุงมือแบบนี้นะคะสำหรับใส่ตักอาหารนั่นเองนะคะ นี่นะคะ เพื่อความปลอดภัยในการจับภาชนะต่างๆ ใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมาตรฐานของชาพลัสโรงแรมต่างๆ ก็จะมีนะคะ ใครที่เดินทางมาพักผ่อนที่กระบี่นะคะ ก็เลือกโรงแรมมาตรฐานชาพลัสได้เลยค่ะ ตักอาหารกันค่ะ เช้าวันนี้นะคะ เราอยู่กันที่จังหวัดกระบี่นะคะ ขวัญเดินทางมาปฏิบัติภารกิจสำคัญที่จังหวัดกระบี่ วันนี้เราจะเดินทางกลับภูเก็ตกันแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าก่อนจะเดินทางกลับนั้นก็ขอเติมอาหารเติมพลังให้กับตัวเองก่อนนะคะ เพราะว่ามื้อเช้านั้นเป็นมื้อสำคัญ คุณผู้ชมต้องไม่พลาดที่จะรับประทานอาหารมื้อเช้านะคะ มีทั้งโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตด้วยนะคะ เพื่อพลังงานในแต่ละวันนั่นเองสำหรับที่โรงแรมแห่งนี้นะคะ ก็มีมาตรฐานในเรื่องของชาพลัส เพราะฉะนั้นในการทานอาหารภายในห้องอาหารนะคะ ต้องมีสวมใส่หน้ากาก เมื่อทานก็ค่อยเอาหน้ากากออกนะคะ ระหว่างที่ไปตักอาหารก็ต้องสวมหน้ากากไปเพื่อตักอาหาร และก่อนที่จะเข้ามานะคะ ก็จะมีการสแกน รวมถึงมีถุงมือให้ใส่เพื่อที่จะหยิบจับภาชนะด้วยละค่ะ ก็เป็นมาตรการที่คนไทยจะได้พบเมื่อเราเดินทางไปพักผ่อนโรงแรมต่างๆในประเทศไทยนะคะ ในภูเก็ตพังงากระบี่มาฝั่งอันดามันได้เลยนะคะ รับรองได้เลยค่ะ เดินทางท่องเที่ยวปลอดภัยอย่างแน่นอน และวันนี้นะคะ ในระหว่างที่เส้นทางที่เราจะเดินทางกลับจากจังหวัดกระบี่ไปภูเก็ตนั้น ขวัญจะแวะกินแวะเที่ยวแวะพาไปชมความงดงามนะคะ มารู้จักกับทั้งกระบี่และเส้นทางที่ไปภูเก็ตจะมีอะไรบ้าง วันนี้ต้องรอชมกันนะคะ แต่ตอนนี้ขอทานอาหารก่อนนะคะ ตอนนี้ขวัญก็ออกมาจากโรงแรมแล้วนะคะ โรงแรมที่ขวัญพักวันนี้ก็จะอยู่ใกล้กับหาดอ่าวนาง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งชายหาดที่สวยงามและก็สำคัญในเขตอ่าวนางนะคะ นักท่องเที่ยวก็จะมาเล่นน้ำพักผ่อนที่นี่เยอะมาก เดี๋ยวเราจะมาชื่นชมความสวยงามที่อ่าวนาง รวมทั้งตอนนี้กำลังดูว่านอกจากที่หาดอ่าวนางแล้วจะสามารถไปที่ไหนได้บ้าง อ๋อ นี่ค่ะ เจอแล้วค่ะ เป็นร้านกาแฟน่ารักน่ารักนะคะ บรรยากาศดี แล้วก็คนกระบี่นักท่องเที่ยวก็จะแวะไปที่นั่นกันเป็นจำนวนมาก เดี๋ยวเราไปกันค่ะ หลังจากเปิดประเทศนะคะ จะเห็นบรรยากาศหน้าหาดอ่าวนางนั้นเริ่มกลับมาคึกคัก ร้านค้าต่างๆก็จะเปิดให้บริการมากขึ้น นักท่องเที่ยวก็เดินทางมาเที่ยวที่นี่มากขึ้นนะคะ แต่ว่าทุกคนนั้นยังคงตรึงมาตรการของการสวมใส่หน้ากาก ล้างมือแล้วก็เว้นระยะห่างอยู่นะคะ อย่างตอนนี้เห็นบรรยากาศยามเช้านะคะ ร้านค้าต่างๆก็จะเริ่มเปิดทำการแล้วบรรยากาศก็เริ่มกลับมาคึกคักนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหาว่าจะเดินทางไปพักผ่อนที่ไหน กระบี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดหมายนะคะ ที่ต้องเดินทางมาให้ได้ค่ะ หน้าหาดอ่าวนางก็จะมีจุดเช็คอินหรือว่ามีแลนด์มาร์คหลายจุดที่นักท่องเที่ยวที่มาพักผ่อนนั้นได้มาแวะเก็บภาพความสวยงามนะคะ อย่างวันนี้จะเห็นว่าบริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวทั้งเด็กๆนี่แหละค่ะ ช่วงปิดเทอมก็จะแวะมาถ่ายภาพ รวมทั้งด้านหลังขวัญเมื่อกี้เข้าไปสัมภาษณ์มานะคะ บอกว่าเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มาจากจังหวัดยะลาค่ะ เดินทางมาพักผ่อนที่อ่าวนาง ก็แวะมาเก็บภาพที่บริเวณแลนด์มาร์คของอ่าวนาง รวมทั้งเดี๋ยวเราจะไปเดินดูหน้าหาดกันนะคะ ช่วงนี้น้ำทะเลกำลังขึ้นนะคะ ก็จะเห็นภาพความสวยงามอีกแบบหนึ่งที่หน้าหาดอ่าวนางนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามาในช่วงยามเย็นก็จะเห็นพระอาทิตย์ตก แล้วก็สามารถนั่งเรือจากอ่าวนางเนี่ยค่ะ ไปท่องเที่ยวยังหมู่เกาะยังแหล่งท่องเที่ยวต่างๆได้นะคะ ทั้งเกาะพีพี เกาะปอดะ หรืออ่าวไร่เลของอ่าวนางของจังหวัดกระบี่ก็ได้นะคะ ไปค่ะ ก็ถือว่าเป็นภาพความสวยงามยามเช้าของหาดอ่าวนางนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดจอดเรือโดยปกติแล้วหน้าหาดตรงนี้ก็จะมีเรือหัวโทง ซึ่งเป็นเรือของชาวประมงที่นี่แหละค่ะ จอดลอยลำตรงหน้าหาดตรงนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตให้เห็นของชาวประมงที่นี่ ซึ่งสำหรับคนที่เดินทางไปยังเกาะก็สามารถไปซื้อตั๋วตรงที่จุดจำหน่ายตั๋ว แล้วก็ใช้บริการเรือของชาวบ้านที่นี่แหละค่ะ เป็นเรือหัวโทงนะคะ นั่งเรือไปชมความสวยงามของเกาะแก่งต่างๆ ภายในจังหวัดกระบี่ได้ ซึ่งเป็น one day trip สามารถนั่งแล้วก็ไปกลับมาได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดไม่อยากไปเที่ยวเกาะก็เนี่ยค่ะ มาเดินชื่นชมความสวยงาม มาดูธรรมชาติที่เป็นธรรมชาติแบบนี้นะคะ <laughs> ได้ที่นี่ได้ที่นี่นะคะ ก็สามารถมาท่องเที่ยวแบบนี้ได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นวันพักผ่อนแล้วอย่าลืมจะต้องสวมใส่แมสด้วยนะคะ หลังจากที่เดินทางมาได้สักพักนะคะ เราก็แวะกันที่ร้านมาดูคลองคาเฟ่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นเมื่อก่อนนะคะ ถือว่าเป็นร้านอาหารของที่นี่นะคะ หลังจากนี้ค่ะก็เปลี่ยนมาเป็นร้านกาแฟน่ารักน่ารักเล็กๆนะคะ ร้านมาดูคลองคาเฟ่นั้นต้องบอกว่าบรรยากาศธรรมชาตินั้นดีมากๆ ดูสิคะ นี่ค่ะ ร่มรื่น เดี๋ยวมานั่งรอกาแฟด้านในกันนะคะ พนักงานที่นี่ทุกคนตั้งแต่ที่เราเข้ามาก็จะมีสวมใส่หน้ากากอย่างที่บอกว่าตามมาตรฐานของความปลอดภัยป้องกันโควิดนั่นเอง มุมนี้น่าจะเป็นมุมมหาชน ใครมาที่ร้านก็ต้องมานั่งถ่ายภาพตรงนี้นะคะ อากาศดีมากจริงๆ เดี๋ยวต้องเดินทางไกลเอาเป็นกาแฟดีกว่าค่ะ ขอเป็นกาแฟดำหนึ่งแก้วแล้วก็มะพร้าวปั่นหนึ่งแก้วนะคะ ระหว่างที่รอเครื่องดื่มนะคะ ภายในร้านมาดูคลองคาเฟ่นะคะ ก็จะมีมุมสวยๆเยอะแยะมากมายที่เป็นธรรมชาติจริงๆ อย่างโซนที่ขวัญมานั่งตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นเนี่ยค่ะธารน้ำในลำคลองใสมากๆ ไหลผ่านไปเรื่อยๆสำหรับคนที่ชื่นชอบเรื่องของธรรมชาติ ได้ชมธรรมชาติสวยๆ วิวสวยๆ อากาศดีๆ แล้วก็ได้มาชื่นชมความสวยงามของจังหวัดกระบี่ ที่นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่สามารถแวะพักระหว่างทางที่เราจะเดินทางไปยังที่ต่างๆได้นะคะ ก็ลองแวะมาที่นี่กันดูมาจ่ายค่าเครื่องดื่มกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มีคนละครึ่งไหมคะ
มีครับ
ค่ะ งั้นจ่ายเป็นคนละครึ่งนะคะ
ได้ครับ ยอดทั้งหมด ร้อยสามสิบห้า บาทนะครับ
หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะคะ คุณผู้ชมคะแม้การเดินทางกลับจากกระบี่ไปจังหวัดภูเก็ตนะคะ นอกจากเราจะพักในโรงแรมชาพลัสแล้วเนี่ย ร้านอาหารต่างๆในจังหวัดกระบี่นะคะ ก็จะเข้าร่วมโครงการของรัฐด้วย อย่างที่บาดูคลองคาเฟ่นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่มาชมบรรยากาศสวยๆ สบายๆ แล้วเนี่ยได้ทานเครื่องดื่มเย็นๆ อร่อยๆ แล้วนะคะ ก็สามารถจ่ายผ่านคนละครึ่งได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาทั้งหมดเท่าไหร่นะคะเมื่อกี้
ร้อยสามสิบห้าบาทครับ
หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะคะ สแกนนะคะ
ครับ
เรียบร้อยค่ะ กินเที่ยวสบายนะคะ ด้วยโครงการของรัฐคนละครึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดหมดก็เดี๋ยวมีของคนอื่นอีกค่ะ สบายมากค่ะ ไปค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ ไปเลยค่ะเมื่อกี้ขับรถผ่านเห็นช้างสองเชือกค่ะ แม่กับลูกแน่เลย เดี๋ยวเราไปดูแล้วก็ซื้ออาหารให้ช้างกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะ เป็นช้างสองเชือกจริงๆ อ่า เดี๋ยวก่อนที่จะไปให้อาหารช้างก็มีบอกว่าขั้นตอน ต้องนี่ค่ะล้างมือก่อน นี่นะคะ สวัสดีค่ะ ตรงนี้เป็นจุดอะไรคะ ให้อาหารช้างเหรอคะ อ๋อ เป็นจุดรับซื้ออ้อยให้อาหารช้าง ตรงนี้นะคะ นี่จะมี รับซื้ออ้อยให้อาหารช้าง ขายถังเท่าไหร่อะคะ พี่ ถังละร้อยใช่ไหมคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาให้อาหารช้างกัน ตรงนี้นะคะพี่เขาก็จะมีจุดที่มาตั้งขายอ้อยถังละร้อยเพื่อจะนำเงิน จากการที่เราขายอ้อยให้ช้างเนี่ยค่ะไปซื้อย่ามเป็นอาหารให้กับช้างอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะนี่นะคะเอา
ตัวนี้กินวันละสามร้อยกิโล
เอาถังหนึ่งค่ะพี่เขาบอกว่าช้างเนี่ยนะคะแต่ละเชือกนี่กินวันละ
ตัวละสามร้อยกิโล
ตัวละสามร้อยกิโลเอาถังหนึ่งค่ะวันละสามร้อยกิโลจ่ายค่ะ
วันละนะ
ตัวเล็กนี่ชื่อบัวงามนะคะสิบห้าปี เอาบัวงามเอาไป ส่วนตัวใหญ่นี่ชื่อแม่ตุ๊นะคะอายุสี่สิบห้า ซึ่งคนเลี้ยงช้างเขาก็บอกนะคะว่าถ้าเกิดผ่านมาเนี่ย เจอช้างสองเชือกนี้นะคะก็ แวะมาซื้ออ้อยให้อาหารน้องช้างได้นะคะก็จะเอาเงินไปซื้ออาหารช้างนะคะซึ่งแต่ละตัวเนี่ยกินประมาณวันละสามร้อยกิโล ขอบคุณ บ้านต้นไม้ บ้านต้นไม้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินนะคะเมื่อมากระบี่ก็ต้องมาที่ร้านนี้นะคะวัดอุณหภูมิก่อนค่ะสามสิบหกองศานะคะแล้วก็ เจลล้างมือ จากนั้นเขาก็ขอความร่วมมือนะคะให้เซ็นชื่อเอาไว้ให้กับร้านหน่อยนึงก็เซ็นชื่อนะคะ เมื่อกี้จับปากกาไปก็ขอล้างเจลอีกรอบนึง ในร้านนะคะก็เป็นบรรยากาศนี้แหละค่ะสมชื่อบ้านต้นไม้นะคะ มีทั้งอาหารและเครื่องดื่มนะคะบรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ ร่มรื่นไปด้วยสีเขียวของธรรมชาติซึ่งหลายๆคนที่มาที่กระบี่ก็จะแวะมาทานอาหารที่นี่ซึ่งร้านนี้นะคะก็จะเป็นมาตรฐานของชาพลัสด้วยแล้วก็เป็นร้านอาหารชาด้วยนะคะก็คือดูแลทั้งในเรื่องของความสะอาดและก็พนักงานผ่านการฉีดวัคซีนแล้วนั่นเองค่ะมาทานในร้านก็เนี่ยค่ะต้องสวมใส่หน้ากากมาก่อน เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนั่นเองในร้านก็จะร่มรื่นแบบนี้นะคะสวยงามมากค่ะ สมชื่อบ้านต้นไม้จริงๆนะคะก็จะมีพันไม้หลากหลายจริงๆด้านบนนี่คือบ้านต้นไม้นะต้นไทรไปดูกันนะ ไฮไลท์ของบ้านต้นไม้ก็คือตรงนี้แหละค่ะบ้านต้นไม้เห็นไหมคะเป็นชั้นๆเป็นสูงถึงยอดต้นไม้เลยนะคะ ที่นี่ก็จะมีทั้งมาตรฐานชาพลัสมาตรฐานชานะคะเข้ามารับรองความปลอดภัยอย่างแน่นอนตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่เข้ามาแล้วนะคะเห็นว่าต้องสแกนก่อนต้องล้างมือก่อนต้องสวมหน้ากากพนักงานทุกคนในร้านก็เน้นเรื่องของความสะอาดเรื่องของการถูกหลักอนามัยนะคะป้องกันโควิดท่องเที่ยวปลอดภัยได้อย่างแน่นอน เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนของจุดไฮไลท์ที่บ้านต้นไม้กันค่ะ ขวัญก็เดินขึ้นบันไดมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงจุดไฮไลท์ของบ้านต้นไม้นะคะ เมื่อขึ้นมานั่งตรงนี้แล้วก็จะเห็นวิวสวยมากๆ เป็นจุดมุมสูง ต้องบอกว่าเหมือนขึ้นต้นไม้ค่ะ เหมือนยืนอยู่ตรงยอดไม้แล้วก็มองวิวต่างๆ ตรงนี้นะคะ สามารถมองเห็นได้ สามร้อยหกสิบ องศาของร้านบ้านต้นไม้เลยนะคะ ก่อนโควิดที่นี่จะมีนักท่องเที่ยวนี่แหละค่ะ ทั้งชาวกระบี่หรือจังหวัดใกล้เคียงภูเก็ตพังงา หรือนักท่องเที่ยวนะคะ จากทั่วประเทศเดินทางมาเช็คอินมาท่องเที่ยวที่นี่นะคะ และตั้งแต่รัฐบาลประกาศเปิดประเทศนะคะ นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยเดินทางมาท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่มากขึ้น อย่างวันนี้ที่ร้านบ้านต้นไม้เองก็จะเห็นว่านักท่องเที่ยวนะคะ จากหลากหลายจังหวัดค่ะ จากการสอบถามพนักงานนะคะ ก็เดินทางแวะมาซื้อทั้งเครื่องดื่มรวมทั้งมาเก็บภาพประทับใจที่ร้านนี้ด้วยค่ะ โหผ้าสวยมาก คุณผู้ชมคะ ที่นี่ก็คือร้านดาหลาบาติกในจังหวัดกระบี่นะคะ เป็นอีกหนึ่งร้านที่มีผ้าบาติกที่มีลวดลายสวยงาม เป็นเอกลักษณ์ของร้านเลยนะคะ มีหลากหลายค่ะ ทั้งเสื้อผ้านุ่ง ผ้าถุงกางเกง ผ้าพันคอหรือผ้าพันไหล่นะคะ ก็จะมีหมดเลย แล้วก็สีสันก็สวยงามเป็นเอกลักษณ์จริงๆนะคะ นอกจากจะมีขายบริเวณหน้าร้านแล้วเนี่ย ภายในบริเวณของร้านก็จะมีจุดที่สำหรับทำที่เพ้นท์บาติกกันจริงๆด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ แต่ตอนนี้ขอดู ชุดสวยๆ ผ้าสวยๆภายในร้านก่อนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ครูช่างธนินทร์รักษาวงศ์ค่ะ เป็นครูช่างของศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศค่ะ แต่ณปัจจุบันนี้เราได้ รับพระราชานุญาตค่ะ จากพระองค์สมเด็จเจ้าฟ้าหญิงสิริวัณวรีนะคะ พระองค์ท่านได้พระราชทานให้คนไทยแล้วก็ให้ช่างอะค่ะ ได้ทำผ้าลายขอพระราชทานมาค่ะ อย่างที่ท่านเห็นนี้ก็จะเป็นลายเหลืองกระบี่นะคะ ซึ่งกระบี่ของเราอะค่ะ จะมีสีของสีเหลืองเป็นสีประจำจังหวัด แล้วก็สีของน้ำทะเลค่ะ เป็นสีเขียวมรกตนะคะ เราก็เลยทำสีเหลือง แล้วก็สีเขียวค่ะ ก็จะมีหลากหลายค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสี พระราชทานของพระองค์ค่ะ สีเทากับกรมท่านะคะ แล้วก็จะมีลวดลายนอกจากนั้น เราก็ยังมีลวดลายและสีสันต่างๆ ให้เลือกอีกนะคะ อย่างที่เรียนให้ให้ทราบอะค่ะว่าทาง ดาราบาติกจะเป็นผู้อนุรักษ์สืบสานต่อยอดงานผ้าโบราณนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นลายผ้าโบราณนะคะ ถ้าท่านได้เห็นตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็จะใส่สมัยก่อนที่เขาจะแสดงแสดงหนังเรื่องอีเหนาอะไรเงี้ยเขาจะใส่ทรงลักษณะแบบนี้ค่ะ แล้วก็เราก็จะมีลายผ้าโบราณ เช่น ลายผ้าแพรวานะคะ ซึ่งเราเห็นความงามของผ้าแพรวา เราก็เลยเอามาทำเป็นเทคนิคบาติกค่ะ มันก็จะได้เป็นผ้าที่มีความละเอียดงดงามนะคะ แต่ที่ที่ร้านนะคะจะสีไม่ตกนะคะ แล้วก็การันตีเรื่องความเรื่องงานคุณภาพแน่นอนค่ะ แล้วถ้าท่านมาเที่ยวกระบี่นะคะ ถ้าไม่มาดาราบาติกเนี่ยแสดงว่าไม่ถึงนะคะ <laughs> ค่ะ เพราะว่าเราเป็นร้านเราเป็นคนทำผ้าในชุมชนในกลุ่มที่ยังอนุรักษ์ความเป็นวัฒนธรรมภาคใต้นะคะ โดยเฉพาะงานของจังหวัดกระบี่ค่ะ นี่ก็คือลายดอกจอกนะคะ ลายดอกจอกก็เป็นลายโบราณค่ะ นี่เป็นลายโบราณค่ะ พวกนี้ก็จะเอาไปตัดเสื้อตัดเดรสตัดอะไรได้หมดอะค่ะ
หลังจากที่เมื่อกี้นะคะ เราก็แวะกินอะไรเบาๆ สุกี้ทะเลที่ระหว่างทางที่จังหวัดกระบี่มาเส้นทางพังงานะคะ ตอนนี้เริ่มรู้สึกหิวแล้วค่ะ เขาบอกว่าที่จังหวัดพังงานั้นจะมีร้านขนมจีนเล็กๆที่อร่อยนะคะ เป็นขนมจีนตีนเขานะคะ เส้นทางก็ไม่ยาก ก็ขับจากถนนหลักมานะคะ ก็จะเจอวงเวียนเขาตะปู ก็เลี้ยวเข้ามาเป็นถนนเล็กๆนะคะ ข้างซอยศาลากลางหลังเก่านั่นเองนะคะ ก็จะเจอกับร้านขนมจีนที่นี่ ขนมจีนตีนเขา มีน้ำยาอะไรบ้างคะ
มีเขียวหวาน มีน้ำเงี้ยว มีน้ำยาป่าตีนไก่ มีน้ำยากะทิ
เขียวหวาน น้ำเงี้ยว น้ำยาป่าตีนไก่ ไตปลาใช่ไหมคะ
แล้วก็มีน้ำพริกหวาน
น้ำพริกหวาน อะไรที่แซ่บที่สุดคะ
แซ่บที่สุด
อร่อยทุกอย่าง
น้ำยากะทิ
อะไรนะคะ
น้ำยากะทิ
น้ำยากะทิ อันนี้ใช่ไหมคะ โอเค งั้นเดี๋ยวลองเป็นน้ำยากะทิ ผสมได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เมื่อกี้เห็นน้องกินไตปลา เอาเป็นน้ำยากะทิกับ
ไตปลา
ไตปลาค่ะ นอกจากขนมจีนก็จะมีไก่ทอดด้วยนี่นะคะ ทอดให้เห็นเลยนะคะ น้องเขากำลังทอดอยู่ ก็เรียกว่าเป็นร้านเล็กๆที่ขึ้นชื่ออีกร้านหนึ่งของพังงานะคะ จริงๆพังงามีร้านขายขนมจีนหลายร้าน แต่ว่าร้านนี้เป็นร้านที่ได้รับการแนะนำมา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองชิมที่ร้านขนมจีนตีนเขากันค่ะ แซ่บแน่นอน นี่นะคะ ผสมสองน้ำยา ได้แล้วนะคะ นี่นะคะ ผสมกันระหว่างกะทิแล้วก็ไตปลา กลิ่นหอมมาก นี่ขนาดแบบใส่หน้ากากนะคะ กลิ่นทะลุหน้ากากมาเลย เดี๋ยวเรานั่งโต๊ะนี้ นี่นะคะ ไก่ทอด โอ้โห ร้อนๆเลยนะคะ เพิ่งทอดเสร็จเมื่อสักครู่นี้เอง ก็มีทั้งขนมจีนแล้วก็มีทั้งไก่ทอด และที่สำคัญร้านนี้เขาบอกว่าผักเยอะมาก อยู่ด้านหน้าขวัญเนี่ยค่ะ ผักเดี๋ยวมานับดูว่ากี่อย่าง สี่ แปด สิบสอง สิบหก ยี่สิบ ยี่สิบสี่ เห็นไหมคะว่าเยอะจริงเกือบ สามสิบ ชนิดนะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่แบบพอรู้จักที่เป็นผักพื้นเมืองภูเก็ตนะคะ ภูเก็ตพังงากระบี่แถวนี้ก็มีนะคะ ผักเหมียง ปลาชิงช้างนะคะ ขนุนต้มนะคะ อันนี้เป็นถั่วงอกหัวโตนะคะ นี่ดอง แล้วก็เป็นพวกมะเขือนี่แหละค่ะ เรียกว่าผักเยอะมาก ใครชอบขนมจีนแล้วก็ชอบทานผักเยอะๆ แนะนำร้านนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราทานกันค่ะแม่คะคิดเงินด้วยค่ะ ค่ะ มีคนละครึ่งไหมคะ
มีค่ะ
อ๋อ งั้นจ่ายคนละครึ่งนะคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ รัฐจ่ายครึ่งหนึ่ง เราออกครึ่งหนึ่งค่ะแม่
ค่ะ ได้ค่ะ
คิดเลยค่ะ ขนมจีนหนึ่งนะคะ มีไก่ทอดด้วยเมื่อกี้ แล้วก็มีน้ำหนึ่งแก้วค่ะ สแกน กินง่ายจ่ายคล่อง เพราะมีคนละครึ่ง อ่า โครงการดีด
ค่ะ
ี
ขายดีขึ้นเยอะ
ขายดีขึ้นเยอะใช่ไหมคะตั้งแต่มีโครงการคนละครึ่งก็คือขายดี
ค่ะ
ก็คือ
ค่ะ
คนที่มากินที่ร้านก็คือคนละครึ่งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช้ ค่ะ
ใช
ส่วนมากส่วนมาก
่ นี่ไปแล้วนะคะแม่ เรียบร้อยแล้ว บันทึกสำเร็จนะคะ ดีมากเลยค่ะ ตั้งแต่กระบี่เดินทางพังงาจนไปถึงภูเก็ตนะคะ เราก็กินทุกครั้งทุกร้านก็จ่ายคนละครึ่งนะคะ รัฐช่วยครึ่งหนึ่งเราจ่ายครึ่งหนึ่งอย่างที่แม่บอกว่าที่ร้านตั้งแต่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งก็ขายดีมาก เพราะว่าอย่างลูกค้าเหมือนอย่างขวัญเนี่ยมากินที่ร้านก็ใช้คนละครึ่งเหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วจะบอกว่าร้านนี้อร่อยมากจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมมาพังงาต้องแวะมาที่ขนมจีนตีนเขานะคะ มาหาแม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
กินฟรีได้ไหมคะแม่
ได้ค่ะ
กินฟรีได้ต้องจ่ายคนละครึ่งนะคะ อ่า ขอบคุณมากค่ะแม่ถึงแล้วประตูเมืองภูเก็ต ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงบริเวณด่านตรวจท่าฉัตรไชยแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นด่านตรวจคัดกรองคนที่จะเข้าจังหวัดภูเก็ตนะคะ ทุกคนที่จะเข้ามาก็ตามมาตรการของจังหวัดก็คือจะต้อง
มันเปลี่ยนใหม่แล้วนะ
ฉีดวัคซีนฉีดวัคซีน
ไม่ต้องตรวจ
มันเปลี่ยน
ครบโด
ไม่
ใหม่
สเข้าได้
ต้องตรวจ
แล้วอะ
เลยค่ะ
สวอปแล้ว
ปกติของถ้าเกิดขวัญมาค่ะก็จะโชว์แค่นี้ค่ะ ว่าฉีดวัคซีนข้างหลังแล้ว แต่ตอนนี้อาจจะตรวจ
ตอนนี้ความพร้อมค่ะ
ในส่วนของคนขับก็เดี๋ยวนะคะเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่สามทุกคันนะคะ ว่าได้ผ่านการฉีดวัคซีนแล้วหรือยัง ซึ่งส่วนใหญ่คนที่เข้าจังหวัดภูเก็ตเนี่ยค่ะ ก็จะผ่านการฉีดวัคซีนมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนี่นะคะ ถึงด่านตรวจแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
เอกสารวัคซีน
นี่นะคะก็จะมีการตรวจ นะคะ คนที่โดยสารมาในรถนะคะตำรวจเมื่อมาส่งที่ด่านก็จะตรวจทุกคนนะคะนะคะ ก็เป็นมาตรการของจังหวัดนะคะ ก็คือจะตรวจคนที่ฉีดวัคซีนครบโดสแล้วนะคะ อย่างเราทำเป็นบ้านอยู่ในภูเก็ตอยู่แล้วนะคะ ก็ดูแค่โชว์แค่วัคซีน หลักฐานการฉีดวัคซีนนะคะ ก็สามารถเดินทางเข้ามาได้แล้วค่ะ ง่ายๆเดินทางสะดวกนะคะ ขับจากด่านท่าฉัตรชัยไปนะคะ จะถึงบ้านประมาณ สามสิบ นาทีก็ถึงบ้านแล้วค่ะ ก็แยกย้ายกันนะคะ ไปพักผ่อนกันค่ะ
เป็นการเดินทาง สาม จังหวัดที่กินเวลายาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมง จากจังหวัดกระบี่ พังงา และสิ้นสุดการเดินทางที่จังหวัดภูเก็ต ตลอดเส้นทางผ่านธรรมชาติสวยงามในจังหวัดกระบี่และจังหวัดพังงา เป็นทริปที่แวะกิน แวะเที่ยว แวะซื้อของฝาก ตลอดเส้นทางที่ขับรถผ่าน ที่สำคัญทุกร้านค้าที่เราแวะ เป็นร้านค้าที่เข้าร่วมในโครงการของรัฐบาล กินเต็มเหนียวแต่จ่ายคนละครึ่ง คุ้มค่ากับการเดินทางทริปนี้มากค่ะ ฉะนั้นเดินทางครั้งต่อไปของทุกคน ปักหมุดไว้ที่จังหวัดกระบี่ แล้วออกเดินทางอีกครั้ง อย่าลืมมาตรการสาธารณสุข ดูแลตัวเองทุกครั้งที่ออกเดินทาง เพื่อการท่องเที่ยวปลอดภัยห่างไกลโควิด สวัสดีค่ะ